เค ต่อคลิปสองนะคะ ในการเขียนแต่งตา สิ่งที่พาวใช้ต่อไปก็คือการเขียนอายไลเนอร์เนาะ แต่ว่าที่พาวใช้พาวจะใช้เป็นดินสอแบบนี้ พาวใช้ของ Intuit นะคะ สีน้ำตาล รุ่นนี้เขียนง่าย เนื้อนิ่ม เป็นแบบหมุนแบบนี้ สิ่งที่พาวทำต่อไปก็คือการดันตาขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อให้เห็นน่ากลัวหน่อยเนาะ ว่าไอ้เส้นน้ำตาก็เขียนไป inner ค่ะ ค่อยๆเขียนไป ตัวนี้นิ่มอยู่ เขียนง่าย แล้วก็มาลงสีเปลือกตาดึงมันหน่อยก็ได้ มันจะได้เขียนง่ายๆเนาะ เบาๆค่ะ ที่ใช้สีน้ำตาลเพราะมันจะได้ดูไม่หนักเกินไปเนาะ ดูเป็นธรรมชาติ หรือเปล่า ก็เขียนเหมือนอายไลเนอร์ทั่วไปเลยอะค่ะ แล้วก็วิงเส้นออกไปนิดนึง เห็นกันไหมอะ คือด้วยความที่มันเป็นดินสอมันจะไม่ชัดหรอก ต้องการให้มันไม่ชัดนั่นแหละ เสร็จ ข้างบนเสร็จ มาเขียนข้างล่าง เขียนข้างล่างก็คือเป็นเส้นน้ำตาไอ้ตัวตัว inner ข้างล่าง เพื่อให้ตาคมชัด แต่ว่าถ้าถ้าใครที่มีลูกตาที่แบบว่า อันนั้นอยู่แล้วไม่ต้องก็ได้นะ อาจจะแค่ครึ่งนึง แต่งตาก็แค่นี้เองง่ายๆนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่า หรือใครใครอยากติดขนตาก็ติดเลยนะคะ เอ่อ มันก็ง่ายๆเนาะ เป็น everyday look ก็ได้ ก็ลองทำดูนะคะ เขาก็อาจจะไม่เก่ง แต่ก็พยายามแล้วนะคะ ทำให้ดูแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ